โอ๊ย เอื้อยตุ๊กตาสะออนสะพาน สะพานข้ามแม่น้ำ สะพานมูได มูไดเบิร์กเนาะค่ะเนาะ ป๊าดติโธ่ ยาวจะจั่งยาวปานนี้ค่ะ เรือหั้นมีทุกชนิดที่ผ่าน เรือน้อย เรือใหญ่ เรือใบ เรือแจว เรือแต่มีหมด เรือสำราญ เรือทุกอย่าง สะพานก็ทั้งรถไฟ รถราง รถไฟ รถยนต์ คนจักรยานเนาะค่ะเนาะ ปั่น มีทุกอย่าง อันนี้เพิ่นเรียกว่าการสร้างเนาะค่ะเนาะ สุดยอดเลยค่ะ ว้าย เบิ่งเรือใหญ่ เรือสินค้าใหญ่ ล่องผ่าน กังหันลมก็เป็นแถวเลยค่ะ โอ๊ย ตาแม่นงาม สุดยอดเลย อะ มันก็มืดอยู่เด้อค่ะ แต่ก็สิน่ะ อั่น เอาแบบนี้ล่ะค่ะ ธรรมชาติ